ทีนี้เราจะไปจับอันใดของการภาวนา ก็เราจะต้องจับเรื่องของหัวใจที่มันดิ้นรนกระวนกระวายอยู่นั่นเอง ความคิดนึกปรุงแต่งนั่นแหละ ที่เราเข้าไปพิจารณาอย่างนั้น ก็ต้องการรู้ระยะของจิตที่คิดไปอย่างนั้นตลอดกาล และพอหายจากสมาธิ ใจมันคิดมันไป มันจะได้ตามรู้ตามเห็น เออ นี่มันคิดอย่างนี้ เมื่อตามรู้ตามเห็นอย่างนั้นแล้ว ใจมันก็ไม่คิด มันก็ไม่ดิ้นรนกระวนกระวาย เอาสติเป็นเครื่องควบคุมอยู่แล้ว นี่แหละ จุดก็มีความสำคัญอย่างนี้ แล้วจิตดีก็ต้องทำอย่างนั้น ต้องพิจารณาอย่างนั้น จึงเรียกว่ารู้จักอบาย แก้ไขดวงใจให้ปลอดโปร่ง ว่างเสียซึ่งอารมณ์ทั้งปวง ใจก็เป็นปกติ นี่ ต้องให้มันอย่างนี้ พิจารณาอย่างนี้ ไม่ใช่เพียงแต่จะเสวยสมาธิ เมื่อใจเป็นสมาธิแล้ว ก็ไปเสวยความสบายอยู่อย่างนั้น นานๆเข้า ถีนมิทธะ ก็เข้ามาครอบงำ เสื่อม สมาธิเสื่อมอีกแล้ว คืนหนึ่งก็เสื่อมไป สองคืนก็เสื่อมไป ห้าคืนก็เสื่อมไป สิบคืนก็เสื่อมไปอย่างนี้ มันก็พัง พอกันกับเราไปค้าขาย วันหนึ่งก็ขาดทุนสองรอบ วันหลังก็ห้ารอบ อีกวันก็ต้องพัน อีกสองสามวันห้าวันสิบวัน สองพัน เอาเงินที่ไหนก็หมด หมดพุง เหมือนกันกับการภาวนา ถ้าเมื่อว่าทีหนึ่งก็สับประงก สองทีก็สับประงก สามทีก็สับประงก สิบคืนก็สับประงก ใจวุ่นวายกระวนกระวายอย่างนี้ มันไม่เห็นดีอะไรนี่ เกิดท้อถอย เราไม่มีบุญ ไม่มีวาสนา แน่ มันเอามาแล้ว กิเลสมันตามมาแล้ว มันจะฆ่าเรา เออ ไม่มีบุญแล้ว ไม่มีวาสนาแล้ว เป็นชีก็อยากจะสึก สู้ไปอยู่บ้านดีกว่า เพราะอะไร มันทำไม่จริง แล้วมันไม่เกิดไม่เห็น มันก็เลยขี้เกียจ นอนดีกว่า ไม่อยากภาวนา นี่เป็นเช่นนั้น นี่สิ่งนี้มันต้องแก้ ถ้ามาแก้สิ่งนี้ตก ใจก็มีกำลัง กี่คืนกี่คืนก็เกิดความสงบ กี่คืนกี่คืนก็พิจารณาได้ อย่างนี้ตัวเองก็ได้กำลัง การเจริญภาวนาก็เจริญขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเจริญขึ้นเรื่อย มันก็ได้เป็นกอบเป็นกำเหมือนคนค้าขายอย่างที่ว่าไปเมื่อกี้ เป็นชิ้นเป็นอัน ใจจะเดินอยู่ ร่างกายจะเดินอยู่ ใจก็มีสติ น้อมธรรมะอันใดมาพิจารณาตลอด เห็นใบไม้ตก ใบไม้เดี๋ยวหล่นลงมาจากต้นนี้ เออ ชีวิตของเราก็จะต้องแตกดับอย่างนี้ เมื่อมันแก่เฒ่าชรา หรือเกิดอันใดขึ้น เราก็จะต้องตายลงไป แน่ เหมือนอย่างใบไม้ นี่ ปัญญาเกิดแค่ใบไม้ เห็นมันก็เกิดปัญญา เพราะใจมัน ใจมันมีสติบังเกิดความสงบ มันก็ต้องได้ปัญญา นี่ใครจะทะเลาะกัน เราก็ยังไม่ได้มีสติ เขาทะเลาะกันอย่างนี้ เราก็ยังไล่ตามทัน เออ ใจเอ๋ย เอ็งอย่าไปทะเลาะกับเขานะ อย่างนี้มันก็หยุดได้ นี่แหละ เพราะฉะนั้นจึงว่า มันจำเป็นที่สุดจะต้องแก้สมาธิตัวนี้ให้เกิดความสงบ เมื่อสงบแล้ว เราก็จำเป็นจะต้องแก้ไขการภาวนา คือให้ค้นคว้าพิจารณา ถ้าเรื่องส่วนละเอียด แต่ละเอียดหรือหยาบอันนั้นไม่สำคัญ ท่านว่าให้พิจารณานามธรรม นั่นว่าไปนั่น นักธรรมเราว่ากาย กายมันไม่ละเอียดพอ แต่ลองให้พิจารณากายให้พอเถอะ อย่าไปว่ามันหยาบ ลองดูสิ สักสามชั่วโมง ถ้าไม่สงบแล้ว เอานะ ถ้ามันทลายหลวงตาก็จะสู้ แต่ให้จริงนะ สามชั่วโมงไม่สงบแล้วก็ มายันหัวได้เลย เอาตีนยันหัวได้เลย นี่เราไม่พิจารณา พอก็ไปสงบได้นิดเดียว ก็ไปเสวยแต่ความสุขเท่านั้นเอง มันงานมันไม่ทำ เมื่อมีความสุขมีมากเท่าไหร่ ใจยิ่งขี้เกียจ ท่องสบายอยู่อย่างนั้น มันขี้เกียจทำงาน ใจก็สบาย เมื่อใจสบายมากเข้ามากเข้า ถีนมิทธะก็เข้ามาครอบงำสิ แน่ เราไม่มีงานทำ ใจไม่มีงาน ใจไม่ขาดสติ เพราะไปเสวยความสุข ความรู้สึกของผู้รู้นั้นน้อยเข้าน้อยเข้า น้อยจนมันหมด พลึบสับประงกเข้ามาครอบงำ แน่ สมาธิเสื่อม นี่พอรู้สึกเอาอีก เป็นแบบนั้นอีก เอาอีกแล้ว สับประงกกลับมาอีก นี่อย่างนี้ทุกคืนทุกคืน มันน่าจะเอาหัวเราปักกระดานให้มันแตกลงไป ต้องงดอย่างนั้นบ้างสิ นี่ไม่มีความเจ็บใจเหรอ แล้วก็ว่าภาวนาไม่เป็น ภาวนาไม่เป็น น่ะ ก็ไม่แก้ไข มันจะเป็นได้อย่างไร ถ้าว่ากันหยาบๆก็เรียกว่าโง่ โง่จนเถอะ เถอะเพราะไม่รู้จักภาษา แรงเข้าแรงไปหน่อย นี่ต้องแก้สิ ถ้าเราไม่แก้แล้ว มันจะได้อะไร มันจะได้อย่างไร พุทโธอยู่อย่างนั้น อย่าไปถอยมัน แล้วดูสิ มันจะมาสับประงก จะมายังไง ฟุ้งซ่านจะมายังไง ฟุ้งซ่าน แก้ลงไปอย่างนั้น ลองดู สามคืนต้องรวมลง ไม่รวมจะมีละ นั่งอยู่อย่างนั้นสามชั่วโมงสี่ชั่วโมง ไม่รวมได้ละ ทำสามชั่วโมงได้ ก็ต้องจริง จริงแล้วมันต้องรวมใจเด็ดขาด หนีไม่พ้น หนีความจริงไม่ได้ สัจจะบารมีตั้งลงไปอย่างนั้น ไม่ได้สามชั่วโมง ข้าพเจ้าจะไม่ลุก เจ็บแสบยังไง ก็ต้องสู้กันอย่างนั้น แล้วจะหนีเราไปไหน ครูบาอาจารย์ท่านทำกัน ท่านเอาเข้าไปอยู่นี่ อดอดอยากอยาก สู้ทั้งวันทั้งคืนไม่เคยถอย จึงได้เอาธรรมะคำสอนนั้นนั้น มาสอนพวกเรา อย่างท่านอาจารย์นี่ดูสิ สอนจนตาย นะ ตายยังไม่ได้เผาอีก ห่วงกันอีก เราลูกศิษย์ท่านก็ต้องไว้ลาย เหมือนอย่างลูกเสือ ถ้ามันเป็นลูกแมว มันก็เสร็จหมด ลูกเสือก็ต้องเป็นลูกเสือ รู้จักล่าคอ ล่าคอเนื้อ นี่ถ้ามันอยากอาหาร มันก็อดกิน กินแต่อาหารเล็กๆเหมือนแมว ก็เลยกินแต่หนู ไม่ได้กินควายกินวัวสักที ถ้าเป็นเสือ มันก็จะกินวัวกินควาย กินหมูกินเป็ดกินไก่ เพราะมันฉลาดหากิน ทีเดียวอิ่มเลย นี่เป็นเช่นนั้น นี่เราก็เหมือนกัน ต้องแก้ไขปรับแต่ง ทำไมไม่สงบ มันเป็นเพราะเหตุอันใด ใจเจ้าขี้เกียจ เจ้าขี้คลาน มันดิ้นรนกระวนกระวายไปหาอะไร นี่ ขนาดเข้าอย่างนี้แล้ว มันก็ต้องอยู่กับเราสิ มันจะไปไหน ทีนี้ไม่เอาอย่างนั้น ตามลม ปล่อยตามลม ตามลมก็หมายความว่า ตามใจมันน่ะ มันจะเอายังไงก็เอาอย่างนั้นทั้งวันทั้งคืน ไปซะ มันก็ไม่ได้ความภาคความเพียร ไม่เกิดความสงบ นี่ ไม่ได้ความสงบ เนี่ย เพราะฉะนั้นต้องแก้ไข เมื่อใจนั้นสงบแล้วต้องพิจารณา ทีนี้กล่าวถึงการพิจารณาธรรม เราเคยเพลิดเพลินในสิ่งใด เราก็ต้องเอาเข้าใจอันนั้นมาพิจารณา นึกสิ่งนั้นมาพิจารณาใคร่ครวญตรึกตรอง เพื่อเป็นเครื่องกล่อมใจของเรา ให้ได้อยู่กับสิ่งเหล่านั้น เมื่อใจกล่อมอยู่เล่นกับสิ่งเหล่านั้นแล้ว เมื่อเบื่อจากสิ่งนั้น ก็ไปเอาสิ่งนั้นมาพิจารณาอีก สมมุติเราติดรูป เราก็ต้องไปกำหนดรูปมาพิจารณา ให้มันแตกให้มันสละสลายไปต่างๆนานา แล้วมันสวยมันงามอย่างไร เมื่อแตกดับพังมาหมดแล้ว มันมีอะไร รูปนั้น หรือสมบัติพันธสถาน เมื่อเราตายแล้ว เราได้อะไรบ้าง เนี่ย มองดูก็เห็นอยู่ ไม่มีใครขนเงินเข้าไปในโลงเผาไฟให้หมดเวลาตาย เวลาอยู่ก็ของกูของกูนี่ เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ ธรรมะเมื่อใจสงบแล้ว สามารถจะน้อมมาพินิจพิจารณาได้ทั้งหมด ทีนี้ระหว่างพิจารณาอย่างนั้น ใจมันจะเดินอยู่อย่างนั้น เพลินกับการพิจารณา เมื่อเห็นว่าเราพิจารณาเหนื่อยมากนัก หยุดพักจิตให้อยู่จำเพาะ ไม่ต้องทำงาน เมื่อพักพอสมควรอย่างนั้นแล้ว ใจก็ออกไปพิจารณาทำงานอีกอย่างนั้น เดินอยู่อย่างนี้ มันให้มีความคล่องแคล่วชำนิชำนาญอยู่ตลอดเวลา เดินไปไหนก็ต้องมารู้สึกตัว ก็ต้องโอปนยิโกน้อมสิ่งต่างๆนั่นเอง มาคิดมาพิจารณาในใจอย่างนั้น โดยไม่ให้ใจถอยไปในที่อื่น ไม่ให้ไปกังวลกับที่อื่น ค้นคว้าตรึกตรองพินิจพิจารณาอยู่อย่างนั้น ใจมันก็ต้องรวมอยู่ ใจไม่ไปไหน ใจก็มาสงบหยุดนิ่งอยู่อย่างนั้น เรียกว่า สมาธิประกอบไปด้วยปัญญา